โอ้ ตำบักหุ่งคือเก่า แซ่บคือเก่า เห็นเขาเฮ็ดผมก็เฮ็ด ย้านเขาได้ลื่น มา ตำบักหุ่งแซ่บแซ่บ จานนี้แซ่บอีหลี กิโลหก ผู้ใดมาเที่ยวทะเลก็แนะนำร้านนี้ครับ เวลาสิเบิดแล้ว กิโลหก ยูเทิร์นตรงข้ามโลตัสเล็ก ซื้อแล้วก็เข้าไปในหาด เข้าไปนั่งกินที่หาด เอาวิวทะเล ตัวเหนียวเหนียว แนะนำครับ มาโหลดมาเที่ยวสัตหีบถือว่าเป็นทะเลที่สวยที่สุด เพราะว่าผมก็ไปเที่ยวมาทั่วแล้ว ถ่ายรูปสวย คนมาเยอะไหม วันหยุดคนมาเยอะ หยุดยาวๆอย่างเงี้ย คนมาเยอะ บ้านพักก็เต็ม รถก็จะติดประมาณ ก็คือตอนที่เราออกเวลาเราออกกันทั่วไปอะ สามโมงเย็นอย่างเงี้ย จะไปติดอยู่แถวกิโลสิบ ก็ถ้าใครออกช้าก็รถก็จะไม่ค่อยติด ที่พักก็ถ้าจะไปแบบหาดน้ำใสอะไรพวกเนี้ย ที่พักหลักๆ เด่นๆนี่ก็จองก่อนเดือนสองเดือน แต่ถ้ามาจองเอาข้างหน้าก็อาจจะไม่ได้ในที่ที่ที่เราต้องการ แต่ถ้าเป็นแบบห้องโรงแรมอะไรพวกเนี้ย ก็มีโอกาส walk in ได้ แล้วแต่ว่าใครจะชอบสไตล์ไหน มาทั้งทีก็มาเที่ยวให้ ให้เป็นพักที่ดีๆครับ เพราะเรา เพราะผมเห็นนานๆออกมาเที่ยวที ออกมาเที่ยวกันเถอะครับ เพราะว่าแก่ตัวไปเราก็ไม่มีแรงเที่ยวแล้ว คือเก่าครับ